กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใจช่องช่องเมลซิก
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็เก็บของเตรียมกลับบ้านนะ เอฟ ซี เนื่องด้วยวันนี้เรา รอรถปูนแล้วอ่ารถปูนเขาหยุดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็ทำงานเท่านี้ก่อนเนาะวันนี้ นะพอดีว่ารถปูนเขาหยุดนะ เอฟ ซี
เอาเอา
เราก็มาปูแค่ไวเมดเนาะ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะ เอฟ ซี เก็บข้าวของนะฮะกลับไปกินข้าวอยู่บ้านโน่นนะ เอฟ ซี
เข้าบ้านยวน
หิวข้าวมากเลยตอนนี้ อันเก็บมีดพระให้เขาหน่อย เอาโต๊ะเอาเก้าอี้เราเข้ามาหน่อย โต๊ะเก้าอี้เราด้วยนะนะ
แล้ว
ใช่ ของผมนี่แหละ
ฟังเสียงหัวใจอายบอก
โอ้โห
ใจอายนี่เนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
คนอกหักบ่ได้
หักแล้วบ่
เอาเต้นฟรีเลย
โอเคผมคิดนี่ก็
เพลงแต่งซะด้วย
ครับ
กินเบียร์ก็หาเห็ดเดียว
อาจารย์มากินน้ำหน่อยอีกจานเรารอค่อยหลายวันแล้วจะมาค่อยไปหาเห็ดขึ้นมาหา
ปักวันนี้เอากลับไหมพี่นาย พี่นาย
ครับรอครับ
อ่าเห็น
เอาครับเอาครับ
อ่าไก่ก็มีไก่ไก่ก็มาแล้ว
นี่มีหมดแหละ เออ
ไก่เลย
เจ้า
เอาเอาอันนี้เข้าก่อนพี่เบา ไอ
เออเอาไปเอาไป
เยี่ยมเยี่ยม
พักก่อน
เยี่ยมแกนโอ้ยมันจะเยี่ยมนะ
เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์
รับได้ทุกมุก
ประตูหน้าต่างเข้ามาในเอฟ
เออเล่นมุกเลย
ซี เดี๋ยวประตูหน้าต่างยกเข้ามานะท่านผู้ชม
โอเคครับ
ไม่รู้ต้องทำพี่บ่าว
ขา อะไรขา อะไรคะ
หิวข้าวจังเลย
เจ้าหายแฟนนะคะ
หิวข้าวจังเลย
นี่เขาจังเลย เอาไม่ได้ปูไหมคะ ได้ก้านนะก้านครับ
ข้าวหาอันปลาที่
หืมเสร็จแล้วหืมนี่เสร็จแล้ว
สวยไหม
เว้ยประตูบ้าน ล็อกตัวเองเลย
เราก็จะเอาเข้าเก็บไว้ในบ้านก่อนนะ เอฟ ซี เพราะเดี๋ยวโดนฝนโดนอะไร
คนเนาะเออไม่เป็นไรหรอก ใช่
ว่าประตูหน้าต่างนี่เรายก กลับไปบ้านดีไหม รู้สึกว่าเก็บไปเก็บมาหลายวันแล้ว
ว่าแล้วเนาะอืม ใช่บริการ
เดี๋ยวเรา
แจ๋ว
ก็เตรียมเคลียร์นะ
เดี๋ยวก็คลุมไว้ก่อนนะ เอฟ ซี
น้องแนทเป็นของฉัน
ฮะ
น้องแนทที่ไหนอีก
อะไรวะ
เอา
งานเข้าแล้วไม่อยู่ใกล้ด้วยกู
ผมรู้จักน้องแนท
รู้จัก
เอาฮารุนฮารุน ฮารุน
รู้จักคนดังด้วย
เอา
หาอะไรมาเต็งวะนะ
ฮารุนฮารุนฮารุนครับครับฮารุนไอพจน์ครับไอพจน์
เอ้ยยอ
เจ้าโชคมนิ่มครับ
เอฟ ซี น้องแนทเป็นของฉันเลย
น้องเตยครับ
น้องเตยก็เป็นเหรอ
น้องแนทเป็นครับ
ไอ้ยะ
ไปนี่เลยโดนมือนะ
เอาแล้วเดี๋ยวเอาแล้ว
นี่เหรอ
เหลือ
นี่ เอฟ ซี ก็คลุมไว้
มาแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกินข้าวอยู่บ้าน
มีข้าวบ้านเพชรรัตน์ เพชรรัตน์เลยคือเพชรรัตน์เลยเนี่ย
ฮะโอ้
เพชรรัตน์แล้ว
คือเพชรรัตน์บอก
เออ
สหรัฐบ่
เออ
ไปไปไปหาเพชรสหรัฐนี่
มาหนุ่ม เอาเก้าอี้หน่อย
ไปกี่กล้องไปเอาเอานม
โอเค
เอานมเก็บนม
โอเคเก็บนะเดี๋ยวแยกย้ายกินข้าวก่อน อ่าพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดินทางกลับนะ เอฟ ซี วันนี้เรางานเราไม่เยอะนะฮะ แค่มาเสร็จให้มันเสร็จ แค่นี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกินข้าว นะครับเดี๋ยวก็จะไปหาเห็ดหาอะไรต่อ นะครับ นี่อ่ะพี่บ่าวซ้อนซ้อนกันไว้
เดินคอตกเลยนะสงสาร
อืม
อยู่ทั้งวัน
ไอ้ก็ไม่ตังลาเลยไอ้เนาะ
อ่ะอันนี้เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะ
โอ้โอ้โอ้โทษครับ
หนูนอนไม่หลับเลยนะอย่าพูดนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาพัดลมขึ้นไปเก็บไว้ให้เพื่อนก่อน
ฮะพัดลมเก็บ
อืม
อืมลมมันตกอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เอ้าแล้วแกไปไหนแกบอกว่าไปหาเห็ดเหรอเมื่อกี้ ไปหาเห็ดอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะ
อยากไปอยู่แต่แกไม่ให้ไปด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
แกไปหาเห็ดให้เรา
ให้
จะให้เราอยู่นี่เหรอ
ใช่เพราะไปแต่มีแต่ผู้ชายแกแล้วไม่อยากให้ไปด้วย
โอเคครับ
เออไป
เอฟ ซี
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวไม่ใช่
ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ